สอนประกอบคอมเล่นเกมแบบละเอียดทุกขั้นตอนดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนทำยังไง มาดูกันครับ อันดับแรกคุณก็ต้องมีชิ้นส่วนทั้งหมดนี้ก่อน ถ้ามีครบแล้วก็มาเริ่มกันได้เลย อันดับแรกให้เราปลดล็อกซ็อกเก็ต CPU นำ CPU มาใส่โดยสังเกตมาร์กสามเหลี่ยมบน CPU และเมนบอร์ดให้หันไปทิศทางเดียวกัน หลังจากนั้นวางลงไปและทำการล็อก CPU ได้เลย ทาซิลิโคนลงบน CPU และวางฮีทซิงค์ลงไปได้เลย เกี่ยวขา CPU และกดล็อกอีกด้านหนึ่งให้ลงล็อก ต่อสายไฟฮีทซิงค์เข้ากับช่องบนเมนบอร์ดที่เขียนว่า CPU fan ปลดล็อกสล็อตแรมและทำการใส่แรมเข้าไป ไขน็อต M.2 หลังจากนั้นใส่ M.2 เข้าไปและไขน็อตล็อกให้แน่น นำเคสคอมพิวเตอร์มา หมุนน็อตออกและเปิดฝาเคส เคลียร์สายไฟพาเนลด้านหน้าออกเพื่อให้ง่ายต่อการประกอบ นำ power supply ใส่เข้าไปและทำการไขน็อตให้แน่นทุกมุม ใส่แผ่นฝาหลังเข้าไปและดันให้เข้าที่ ใส่เมนบอร์ดตามเข้าไปให้ตรงกับฝาหลัง ไขน็อตยึดให้แน่นทุกมุม สายไฟนี่คือสายไฟเลี้ยง CPU ช่องบนเมนบอร์ดหน้าตาจะเป็นแบบนี้ รุ่นเก่าจะมี 4 พิน แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะมี 8 พิน ต่อเข้าไปได้เลยครับ สายไฟตัวนี้คือสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ด ต่อเข้าที่ช่องเมนบอร์ด 24 พิน สายไฟตัวนี้คือสายไฟ USB 3.0 ด้านหน้าเคสคอม ต่อเข้าที่ช่อง USB 3.0 แบบนี้ครับ สายไฟตัวนี้เป็นสาย HD Audio สำหรับต่อไมค์หรือหูฟังด้านหน้าเคสคอม ต่อเข้าที่ช่อง Audio บนเมนบอร์ดครับ สายไฟนี้เป็นสาย USB หน้าเคสคอมนะครับ ต่อเข้าช่อง USB บนเมนบอร์ดได้เลยครับ และสุดท้ายสายไฟที่มีหลายหัวแบบนี้นะครับ ให้เอาสายไฟที่เขียนว่า LED บวกใส่ช่องที่ 1 และ LED ลบใส่ช่องสีเขียวที่ 2 ช่องสีแดงที่อยู่ด้านข้างสีเขียวให้ใส่สายไฟที่เขียนว่า HDD LED และช่องที่อยู่ด้านล่างสีเขียวให้ใส่สายไฟ Power Switch นะครับ เมื่อต่อสายไฟทั้งหมดแล้วก็มาใส่การ์ดจอกันครับ การ์ดจอที่ผมเลือกใช้ตัวนี้จะเป็น RTX 4060 นะครับ นำการ์ดจอใส่เข้าไปในเคส เล็งให้ตรงช่อง PCIe และกดให้เข้าล็อก ไขน็อตยึดที่ด้านหลังให้แน่น ต่อสายไฟเลี้ยงการ์ดจอให้เรียบร้อย หากการ์ดจอของใครไม่มีรูแบบนี้ แปลว่าเป็นรุ่นประหยัดพลังงาน ไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงนะครับ เสร็จเรียบร้อยเสียบปลั๊กกดสวิตช์เปิดเครื่องใช้งานได้เลยครับ ใครดูแล้วไม่เข้าใจขั้นตอนไหนคอมเมนต์สอบถามได้ครับ ผมตอบกลับทุกคอมเมนต์